สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สาม คิวครึ่งนะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด นั่นเองตามชื่อตัวคลิปของเราเลยเป็นรถตักไซส์สามคิวครึ่งแล้วก็เป็นตัวท็อปนะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย KOMATSU ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับนี่ตัวท็อปรุ่นใหม่นะแน่นอนรูปทรง body เนี่ยก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าครับบอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยหล่อสวยนะฮะออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับลูกค้าครับนี่หล่อมากนะฮะเบอร์ยางจะเป็นเบอร์ยางนะฮะ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองขออภัย ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะฮะตัวนี้นะครับอ่าขออภัยขออภัย ยี่สิบหกจุดห้า มันจะเป็นของ สี่เจ็ดศูนย์ นะตัวนี้ สามแปดศูนย์ จะเป็น ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับลูกค้าครับนี่รูปทรงแบบใหม่หล่อนะฮะ safety จัดเต็มกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของรุ่นแปดเลยนะลูกค้าครับเขาจะมีบังโคลนด้านหลังติดมาให้แต่ว่าไม่ใช่บังโคลนธรรมดานะตัวนี้เนี่ยจะเป็นบังโคลนแบบสไลด์นั่นเองนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นบังโคลนแบบสไลด์นะเวลาเปิดปิดสวิตช์เครื่องยนต์เปลี่ยนกงเปลี่ยนกองอะไรพวกนี้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างง่ายมากๆนั่นเองนะครับนี่นะฮะพัดลมด้านหลังก็แน่นอนเป็นพัดลมรุ่นใหม่นะฮะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่สวยๆหล่อๆนะฮะตามสไตล์รุ่นแปดเลยนะครับนี่รูปทรง body สวยคันทรงคัสซีนี่สวยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะมีผุไหมนะครับนี่แขนเขินสวยบุ้งกีสวยมาเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับเอาไปในบอกได้เลยว่าพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์นะฮะตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นะลูกค้าครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเป็นเกียร์ torque นะครับ อ่านี่ ภาพเกียร์นะครับบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสไลด์บังโคลนด้านข้างออกกันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมพอสไลด์เจ้าตัวบังโคลนหลังของเขาเนี่ยออกมาแล้วนะลูกค้าครับเราก็จะสามารถเปิดสวิตช์เครื่องยนต์ของเขานะฮะได้ง่ายๆสะดวกสบายแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะนี่ก็คือเป็นข้อดีของเจ้าตัวรุ่นแปดรถรุ่นใหม่แบบนี้นะครับอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ตามสายรถตักสามแปดศูนย์เลยเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขาก่อนนะครับลูกค้าครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันนะครับผม นะฮะแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับนี่อันนี้เป็นสภาพฝั่งเทอร์โบของเขานะเดี๋ยวพาเดินอ้อมมานะฮะดูในส่วนของฝั่งหัวฉีดของเขากันด้วยนะครับนี่นะฮะเปิดได้กว้างเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ อ่าสภาพรุ่นใหม่อย่างนี้นะฮะก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับลูกค้าครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะก็บอกได้เลยว่าทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาสไลด์บังโคลนทั้งสองฝั่งของเขาเก็บกันก่อนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนหัวเก๋งกันนะครับมาลองขับ test ในส่วนของตัวแรงปั๊มกับตัวเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว สามแปดศูนย์ รุ่น แปด คันนี้นะครับนี่สภาพภายในสวยๆนะลูกค้าครับหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับนี่กล้องหลังขึ้นชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะนี่ control จะเป็น control คู่แบบนี้ตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่นะลูกค้าครับขึ้นลงหนึ่งคว่ำหงายหนึ่งนั่นเองนะครับลูกค้าอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับนี่นะฮะ อ่ากดตัวร้อยได้สบายๆนะครับบอกได้เลยว่าแรงปั๊มเนี่ยมาแรงพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องช่วยเลยนะนี่บอกได้เลยว่าพร้อมลุยนะครับ control ก็นิ่มๆนะฮะใช้แค่นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับนี่รุ่นใหม่นะฮะไม่ต้องลองอะไรเยอะนะครับพร้อมบวกอยู่แล้วนะตัวนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์ก็อย่างที่บอกด้านล่างเป็นเกียร์ torque เนาะเกียร์ torque เนี่ยก็ตามสไตล์เลยจะมีทั้งหมดสี่เกียร์นั่นเองนะครับลูกค้าครับเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่ตามนี้เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะของเกียร์ออโต้กับ manual นะฮะมาให้เราเลือกใช้ด้วยซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ manual เนี่ยจะเป็นรูปมือบิดเกียร์ตามมือนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นออโต้จะมีสองระดับมี auto low กับ auto high นั่นเองนะครับซึ่งก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่คนขับถนัดได้เลยแต่วันนี้จะลองแบบ manual ให้ดูนะครับจะได้ลอง test เกียร์หนึ่งถึงสี่ให้ดูได้นะครับว่าเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกันเลยเริ่มจากเกียร์หนึ่งนะครับผมไปนะฮะนี่เกียร์หนึ่งนะครับปื๊ด สอง สาม สี่นะครับนี่นะฮะครบนะครับเบรกดีเหยียบทีเดียวอยู่นะครับอ่ะเดินหน้ากันบ้างนะครับนี่เกียร์หนึ่งนะครับปื๊ดสอง สาม สี่นะครับนี่นะฮะอ่าก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะนิ่มด้วยนะครับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวลูกเกียร์ของเขาเลยนะครับอ่ะลองถอยหลังลากเกียร์สี่ให้ดูนะครับนี่นะฮะ test ความแรง test รอบนะครับปื๊ดนี่ไม่ต้องรอรอบนานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับอ่าแต่ยังไม่หนำใจเดี๋ยวเราเดินหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ปื๊ดนี่แป๊บเดียวมาเลยนะครับนี่บอกได้เลยว่าเกียร์เนี่ยแรงดีมากๆเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ชุดพวงมาลัยต่างๆของเขานะฮะก็บอกได้เลยว่ายังทำงานได้นิ่มตอบสนองได้ตามไม้ตามมือดีมากนะครับแล้วตักไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็จริงแหละลูกค้าครับแต่ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้เรื่องความนิ่มความขับง่ายความคล่องตัวเนี่ยบอกได้เลยว่ามีค่อนข้างสูงมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในและก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันตามสไตล์รถตักรุ่นใหม่เลยนะครับลูกค้าครับแล้วก็พวกแรมปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะและก็ค่าตัวไม่แพงนะลูกค้าครับอยู่แค่สองล้านนิดๆเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ